ครับ ตอนนี้ก็ ลองถ่ายด้วย iPhone 14 Pro นะครับ โหมดวิ่งนะ โหมดวิ่ง นะ ตอนนี้เห็นมาวิ่งอยู่ มาวิ่ง เอาวิ่งวิ่งนะ เห็นไหม
วิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 
นี่เปิดให้ดูนะครับ ที่ถ่ายได้เมื่อกี้ นิ่งมากๆนะครับ แบบ นิ่งแบบจริงๆอ่ะไม่หลอกอ่ะเห็นไหม นี่วิ่งนะวิ่งนะเห็นไหม อันนี้ กันสั่นแบบใช้ได้จริงเลยนะโหมดแบบ โหมด action sport อะนะ
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เอาใหม่ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่
เอาใหม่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 อ่ะ